พระโพธิสัตว์เจ้า โพธิสัตว์แปลว่าผู้ตื่นรู้ มาจากโพธิแปลว่าตื่น สัตว์มาจากสัตตแปลว่าสิ่งข้องเกี่ยวทั้งหลาย ภาษาไทยนำมาใช้เป็นสามในคือ สตะ สัตวะ สัตยะ ความหมายจากคำจึงหมายถึงผู้ที่ตื่นขึ้นจากสิ่งข้องเกี่ยวทั้งหลาย พุทธศาสนาเชื่อว่าในโลกจักรวาลมีโพธิสัตว์เป็นจำนวนมากจำแนกพระโพธิสัตว์ออกเป็นสองประเภทอันได้แก่พระทยานิโพธิสัตว์และพระมนุสิโพธิสัตว์ อัสดมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่สำคัญในพุทธศาสนานิกายมหายานและวัชรยานมีพระทยานิโพธิสัตว์ แปดพระองค์ เป็นผู้แวดล้อมพระทยานิพุทธเจ้าทั้งห้า โดยเชื่อว่าทรงเป็นใหญ่ในมหาอธิษฐานได้แก่ หนึ่ง พระอากาศสคันทรงมหาสมาธิ สอง พระอวโลกิเตศวรทรงมหากรุณาและมหาอุปายะ สาม พระมหาสถามปราบทรงมหาคุณ สี่ พระกสิติคันทรงมหาปรณิธาน ห้า พระไมตรยะทรงมหาไมตรี หก พระมัญชุศรีทรงมหาปรัชญา เจ็ด พระสมันตภัทรทรงมหาจัญญา แปด พระวชรปาณีทรงมหาพละ พระทยานิโพธิสัตว์เป็นสัมโภคกาย อุบัติจากอำนาจฌานของพระทยานิพุทธจึงเป็นผู้บำเพ็ญบารมีบริบูรณ์ครบถ้วนแล้ว และทรงยับยั้งไว้ยังไม่เสด็จเข้าสู่พุทธภูมิ เพื่อจะโปรดสรรพสัตว์ต่อไปอีกไม่มีที่สิ้นสุด พระทยานิโพธิสัตว์นี้เป็นทิพยบุคลักษณะ ดังหนึ่งเทพยดามีคุณชาติทางจิตเข้าสู่ภูมิธรรมขั้นสูงสุดและทรงไว้ซึ่งพระโพธิญาณอย่างมั่นคง จึงมีสภาวะที่สูงกว่าพระโพธิสัตว์ทั่วไป พระทยานิโพธิสัตว์มักจะมีภูมิหลังที่ยาวนานปรากฏพระองค์ในสมัยพระอดีตพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสุดจะขนานับเป็นกาลเวลาได้ มานุสิโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ในสภาวะมนุษย์ หรือเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบอื่นๆที่กำลังบำเพ็ญสั่งสมบารมีอันยิ่งใหญ่เพื่อพระโพธิญาณอันประเสริฐ ในปรมัตถทีปนีอรรถกถาสโมทานกถาระบุว่าพระโพธิสัตว์มีสามประเภทคือ พระมหาโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อให้ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อให้ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อให้ได้เป็นพระอนุพุทธะ ในปรมัตถทีปนีอรรถกถาเถรคาถาแบ่งการบำเพ็ญบารมีไว้สามประเภทได้แก่ ปัญญาธิกโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีโดยใช้ปัญญาเป็นตัวนำ ศรัทธาธิกโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีโดยใช้ศรัทธาเป็นตัวนำ วิริยาธิกโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีโดยใช้วิริยะเป็นตัวนำ ฝ่ายเถรวาทเชื่อว่าพระโพธิสัตว์ยังเป็นผู้ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร เพื่อบำเพ็ญทศบารมีสิบประการให้บริบูรณ์ บารมีที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญได้แก่ ทานบารมีด้วยการสละออกการให้ต่างๆโดยมีเจตนาช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสำคัญ ศีลบารมีด้วยการรักษาศีลให้เป็นปกติเช่นศีลห้าหรือศีลแปดขึ้นไป เนกขัมมบารมีหมายถึงการออกบวชเป็นบรรพชิต เพื่อเว้นจากกามวัตถุหรือถือข้อปฏิบัติเคร่งครัดเพื่อออกจากกามกิเลส ปัญญาบารมีด้วยการกระทำศึกษาไตร่ตรองเพื่อเพิ่มพูนปัญญา วิริยะบารมีด้วยการกระทำที่ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้งมีความพยายามทำอยู่เรื่อยๆทำไปทีละน้อยตามกำลังจนกว่าจะสำเร็จมีสี่อย่างคือ สังวรประทานเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น ปหานประทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประทานเพียรทำบุญให้เกิดขึ้น อนุรักษณาประทานเพียรรักษาการทำบุญไว้ต่อเนื่อง ขันติบารมีด้วยการอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อชีวิต สัจจบารมีด้วยการรักษาคำพูดไม่กลับกลอกซื่อตรงต่อความคิดของตนแม้ว่าจะต้องสละบางสิ่งเพื่อรักษาคำพูดไว้ อธิษฐานบารมีด้วยการตั้งมั่นในความปรารถนาตั้งจิตมั่นต่อคำอธิษฐาน เมตตาบารมีด้วยการมีความปรารถนาดีมีความรักต่อสัตว์ทั้งหลายในโลกอย่างเท่าเทียมกัน อุเบกขาบารมีด้วยการเป็นกลางวางเฉยมองตามความเป็นจริงไม่เอนเอียง ฝ่ายมหายานเชื่อว่าผู้ที่จะฝึกฝนเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์จำต้องสำเร็จคุณธรรม ที่ทำให้ข้ามถึงฝั่งนิพพานอันเรียกว่าปารมิตาบารมี ประกอบด้วยหกประการได้แก่ ทานบารมีบำเพ็ญการสละออกการให้ต่างๆโดยมีเจตนาช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสำคัญ ศีลบารมีบำเพ็ญศีลรักษาตนให้เป็นปกติเช่นศีลห้าหรือศีลแปดขึ้นไป ขันติบารมีบำเพ็ญอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆที่ปรากฏในชีวิต วิริยะบารมีบำเพ็ญตนกระทำการที่ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้ง ฌานบารมีบำเพ็ญจิตใจให้มีพลังมีความมั่นคงสงบไม่หวั่นไหวและกิเลสนิวรณ์ธรรม ปัญญาบารมีบำเพ็ญเพิ่มพูนปัญญา คุณสมบัติของพระโพธิสัตว์มีอยู่สามข้อใหญ่คือ มหาปรัชญาปัญญาอันยิ่งใหญ่หมายความว่าจะต้องเป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรมไม่ตกอยู่ในกิเลส มหากรุณาหมายความว่าจะต้องเป็นผู้มีจิตกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายอย่างปราศจากขอบเขต พร้อมที่จะสละตนเองเพื่อช่วยสัตว์ให้พ้นทุกข์ มหาอุปายหมายความว่าจะต้องมีวิธีการชาญฉลาดในการแนะนำอบรมสั่งสอนผู้อื่น ให้เข้าถึงสัจธรรม เพศภาวะของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์มักปรากฏในสองเพศได้แก่ เนคขมโพธิสัตว์ทรงอยู่ในบรรพชิตเพศ เคหโพธิสัตว์ทรงอยู่ในฆราวาสเพศ พระอากาศคันพระโพธิสัตว์เจ้า โพธิสัตว์เจ้าแห่งปัญญาอันไร้ขอบเขตคลังสมบัติแห่งความว่างความไม่มีที่สิ้นสุดของปัญญาและเมตตาประดุจอากาศอันไร้ที่สิ้นสุด พระอากาศคันพระโพธิสัตว์มีห้าปางรองรับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้แก่ หนึ่ง พระธรรมธาตุอากาศคันพระโพธิสัตว์วรกายสีขาวรองรับพระไวโรจนพุทธะ สอง พระวัชรธาตุอากาศคันพระโพธิสัตว์วรกายสีฟ้ารองรับพระอักโสภยพุทธะ สาม พระรัตนประภาอากาศคันพระโพธิสัตว์วรกายสีเหลืองรองรับพระรัตนสัมภวพุทธะ สี่ พระปัทมอากาศคันพระโพธิสัตว์วรกายสีแดงรองรับพระมิตาพุทธะ ห้า พระกรรมอากาศคันพระโพธิสัตว์วรกายสีดำรองรับพระอโมฆสิทธิพุทธะ พระองค์ยังทรงเป็นคลังแห่งมนตราและปัญญาซึ่งพระโพธิสัตว์ และพระพุทธเจ้าทั้งหลายใช้เป็นแหล่งในการโปรดสรรพสัตว์ มักทรงประทับที่มณฑลเหนืออากนิฏของพระไวโรจนะ พระองค์ทรงสอนสั่งและช่วยมนุษย์โดยทรงสอนเรื่องความว่างสุญญตาสรรพสิ่งเหมือนอากาศไม่มีตัวตนถาวรเมื่อจิตเข้าใจความว่างจะไม่มีความยึดมั่นจึงเกิดปัญญาอันบริสุทธิ์ ทรงสอนให้สะสมกุศลบุญและปัญญาอย่างไร้ขอบเขต ผู้ปฏิบัติควรบำเพ็ญทานศีลภาวนาด้วยจิตไม่จำกัดปัญญาและบุญสามารถเพิ่มพูนได้ไม่สิ้นสุด ทรงช่วยเหลือผู้ที่ทำบาปหนักแม้ผู้ทำอนันตริยกรรม ถ้าสำนึกผิดจริงและอาศัย อานุภาพของพระองค์ก็อาจหลุดพ้นจากวิบากหนักบนหนทางแห่งการแก้ไขกรรมและคืนสู่หนทางธรรม บทสวดคือ โอมวัชรรัตนตราสวาหา โอมอากาศคันพสวาหา พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอให้ตนเป็นผู้รองรับปัญญา อันหาที่สุดมิได้เถิด พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์ผู้ทรงเพ่งดูโลกผู้สังเกตแดนเบื้องล่างเป็นความเมตตาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงมีอวตารหนึ่งร้อยแปดรูปที่โดดเด่นที่สุดคือปฐมปาณีผู้ถือดอกบัวโดยมักปรากฏองค์แบบสองกรหรือสี่กรทรงถือดอกบัวอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีเอกทศมุขสิบเอ็ดเศียรเพื่อแลดูสรรพสัตว์ ในทุกทิศพันกรและพันเนตรเพื่อที่พระมหากรุณาแผ่ไปไม่สิ้นสุด ในมหายานฝ่ายจีนรู้จักในนามกวนอิมแปลว่าผู้ดูแดนเบื้องล่างผ่านเสียงเพื่อสะท้อนว่าทรงรับฟังเสียงภาวนาเสียงร่ำคร่ำครวญของสรรพชีวิต ในวัชรยานฝ่ายทิเบตทรงเป็นพระโพธิสัตว์ประจำองคุรุและกษัตริย์หลายพระองค์โดยมีการยอมรับว่ามีอวตารแห่งพระโอโลกิเตศวรมาเป็นดาไลลามะและพระกามาปะ เถรวาทรู้จักในนามโลกนาถหรือโลเกศวรแปลว่าผู้ปกครองโลก พระโอโลกิเตศวรทรงโปรดสรรพสัตว์โดยไม่แบ่งแยกเสมอด้วยกันทั้งหมด ทรงสอนหลักแห่งมหากรุณาให้มนุษย์ฝึกจิตเพื่อผู้อื่น เห็นทุกสรรพสัตว์เหมือนตนเอง ทรงสอนให้ผู้ปฏิบัติมีปัญญารู้ในสิ่งที่ถูกและทำสิ่งที่ถูกนั้น ความกรุณาของพระองค์ครอบคลุมแม้สัตว์นรกเปรตอสุรกาย ทรงช่วยในยามวิกฤตและความทุกข์บังเกิดแก่ผู้ปฏิบัติทรงช่วยให้รอดจากโรคภัย ภัยธรรมชาติ และอันตรายร้ายแรง โดยจะทรงประทานพรแห่งการอายุยืนสุขภาพดีความปลอดภัย และความร่มเย็น และจะได้รับความคุ้มครองและพลังใจอันมั่นคง ช่วยกำจัดความกลัวความทุกข์ใจ และอุปสรรคทางจิตวิญญาณ ทรงนำสู่การบรรลุโพธิญาณชี้ทางปฏิบัติแห่งเมตตาและปัญญาโดยไม่แยกจากโลกียวิถี ทรงเป็นต้นแบบของโพธิจิตตะในการอุทิศตนเพื่อสรรพสัตว์ บทสวดโอมณีปัตเมหุม พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอความเป็นปกติความอุดมสมบูรณ์จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าเถิด พระมหาสถามปราบโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ผู้เสด็จมาของอำนาจอันยิ่งใหญ่ พระมหาสัตว์ พระมหาธรรมประภา พระมหาสถามปราบทรงแสดงถึงพลังแห่งปัญญาทรงปัญญาในการปราบและลงโทษผู้หยิ่งผยองไม่ยอมรับในธรรม เพื่อให้ยังอยู่ในเส้นทางแห่งพระโพธิสัตว์ต่อไป พระองค์ทรงแสดงธรรมสมาธิและช่วยเหลือสัตว์โลกให้ตั้งจิตมั่นในการระลึกถึงพระอมิตาภทรงมหาปณิธานและความเพียรยิ่งใหญ่ในการโปรดสรรพสัตว์ ทรงสอนถึงการระลึกถึงพระพุทธเจ้า เราได้บรรลุสมาธิโดยการระลึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างต่อเนื่อง คำสอนนี้จึงเป็นประเพณีการสวดพระนามพระอมิตาภอยู่เสมอ ทรงให้ผู้ปฏิบัติเพียรด้วยศรัทธาและความตั้งใจเพื่อบรรลุโพธิจิต ทรงสอนให้ผู้ปฏิบัติพึงรู้ว่าสิ่งใดผิดไม่ทำสิ่งผิดนั้น ด้วยอานุภาพแห่งสมาธิพระองค์จะนำสัตว์ผู้ระลึกถึงพระอมิตาภะด้วยศรัทธาไปเกิดในแดนสุขาวดี บทสวดนมหาสมันตพุทธนำยำยำสาสวาหา โอมหาสถามปราปตัสวาหา พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอปัญญาจงชนะความหยิ่งผยองในตนของข้าพเจ้าเถิด พระกสิทธิ์คันพระโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์ผู้เป็นทรัพย์แห่งโลก คันแห่งโลก ผู้มีจิตมั่นคงดุจแผ่นดินและเก็บสรรพธรรมไว้ มักจะแสดงรูปเป็นพระภิกษุสวมจีวรถือไม้เท้า และดวงแก้วมณี ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะรับผิดชอบต่อคำสอนที่มีต่อสรรพชีวิตทั้งหมด ในหกโลกระหว่างการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าโคตมะ และการเสด็จขึ้นของพระศรีอริยเมตไตร พระองค์ทรงสอนเรื่องกรรมและผลแห่งกรรมทรงเตือนให้มนุษย์เว้นจากอกุศลกรรม โดยเฉพาะปาณาติบาตและมิจฉาทิฏฐิ สอนให้บำเพ็ญบุญเพื่อช่วยตนและผู้อื่น เน้นการทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับเพื่อให้ดวงวิญญาณหลุดพ้นจากทุกข์ พระองค์ทรงตั้งมหาปณิธานว่า ตราบใดที่ยังมีสัตว์ในนรกเราจะไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้านรกยังไม่ว่างเปล่าข้าจะไม่บรรลุพุทธภูมิ ดังนั้นจึงมักเป็นพระโพธิสัตว์แห่งนรกภูมิ จิตที่รับทุกข์ทรงโปรดสัตว์ในนรกภูมิ และวิญญาณที่เดือดร้อนสัตว์ในภพภูมิที่ต่ำที่สุด บทสวดโอมกสิติคันรพะโพธิสัตวายา โอมฮาฮาฮาวิสัมมเยโสหา พึงภาวนาและอุทิศกุศลแก่ทุกจิตที่ทนทุกข์ พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์ผู้ทรงเมตตาอันประเสริฐ พระไมตรียะ พระอจิตะ ฝ่ายเถรวาทเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะมาปรากฏบนโลกในอนาคตบรรลุการตรัสรู้โดยสมบูรณ์และสอนธรรมอันบริสุทธิ์ เป็นผู้สืบทอดต่อจากพระโคตมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าศรีศากยมุนี พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายของภัทรกัลป์ มักปรากฏเป็นภาพบุรุษถือกุมภะหม้อดิน ในมือซ้ายประทับอยู่ที่ดุสิตา สวรรค์ดุสิต ฝ่ายมหายานเชื่อว่าทรงเป็นมหาโพธิสัตว์ผู้มีปณิธานโปรดสัตว์ ทรงสอนเรื่องเมตตา เน้นการปฏิบัติเมตตาภาวนาเพื่อขจัดความโกรธและเพิ่มความกรุณาต่อสรรพสัตว์ และการไม่เบียดเบียนดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทรงประทับที่แดนเกตุมดีจัมพาลา ท่านเน้นการตระหนักรู้ในตนเองตามความเป็นจริงเช่น การกระทำที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะ และการมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง พระองค์จะลงมาตรัสรู้เมื่อโลกถึงจุดสูงสุดแห่งศีลธรรมใหม่อีกครั้ง พระองค์ถือเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ ถัดไปต่อจากพระศากยมุนี และจะเป็นผู้นำยุคทองแห่งพระศาสนาอีกครั้ง บทสวด โอเมตรีมหาไมตรีเมตรียสวาหา โอเมตรียาอาหุม พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอความแจ้งในตนขอถึงซึ่งธรรมอันบริสุทธิ์ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์แห่งปัญญา ปัญญาอันสูงส่งจากเบื้องบน ในทิเบตถือเป็นยี่ดำเทพที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธิเป็นปัญญาญาณที่ตัดอวิชชา รูปแห่งองค์จะถือดาบเพลิงในมือขวาแสดงถึงการตระหนักถึงปัญญาอันล้ำเลิศ ซึ่งขจัดความไม่รู้และความเป็นทวิภาวะ และมือซ้ายถือคัมภีร์ปรัชญาปารมิตาสูตร ประทับบนสิงโตสีฟ้าทรงประทับในแดนบริสุทธิ์นาม วิมาลา ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ประจำแห่งพระไวโรจนพุทธะ พระองค์ทรงสอนถึงความว่าง สุญญตา และการเห็นธรรมตามความเป็นจริง ปราศจากความยึดมั่นในตัวตนและสิ่งต่างๆ ปัญญาที่ทำลายอวิชชานำไปสู่โพธิจิตะ การตั้งมั่นในโพธิจิตะเพื่อยังประโยชน์ของสรรพสัตว์ ความกรุณาต้องประกอบด้วยปัญญาหากมีเพียงความกรุณา โดยไม่มีปัญญาก็ย่อมช่วยเหลือผิดทาง ผู้ภาวนาถึงพระองค์จะได้รับปัญญาความเข้าใจในธรรมความจำแม่นยำ และการรู้แจ้งโพธิญาณ บทสวด โอมอาราปสานาดี พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอข้าพเจ้าถึง ซึ่งปัญญาอันยิ่งยวด และเข้าใจความเป็นจริงแห่งสรรพสิ่ง พระสมันตภัทรโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์แห่งการปฏิบัติ การฝึกตนและสมาธิ วรกายกายสีน้ำเงินเข้มหรือสีเหลือง นั่งขัดสมาธิเพชรมือประสานกันบนตัก ปางยืนมือขวาถือดอกบัวทั้งก้าน พร้อมจินดามณีมือซ้าย ถือวัชระประทับบนช้างเผือกหกงาคือบารมีหกประการ ทรงประทับณแดนอกนิฏฐ์ของพระไวโรจนพุทธะ พระองค์ทรงสอนความเพียรความเสียสละและเมตตาที่ไม่จำกัดตนเองคือ นอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าทั้งปวง สรรเสริญพระตถาคตทั้งหลาย บำเพ็ญบุญกุศลอย่างกว้างใหญ่ สำนึกในบาปกรรมที่ได้ทำและตั้งใจแก้ไข ยินดีในบุญกุศลของผู้อื่น ขอให้พระธรรมดำรงอยู่ชั่วกาลนาน ขอให้พระพุทธเจ้าหันพระพักตร์สู่สรรพสัตว์และโปรดสัตว์ ขอเรียนรู้และปฏิบัติธรรมตามพระพุทธโอวาท ขอช่วยเหลือสรรพสัตว์โดยไม่เหน็ดเหนื่อย อุทิศบุญกุศลทั้งปวงเพื่อสรรพสัตว์เข้าสู่โพธิ ผู้ภาวนาจะได้รับการประทานพรเป็นกำลังในการปฏิบัติการบำเพ็ญบารมีและการอุทิศตนเพื่อสรรพสัตว์ บทสวด โอมสมันตพดาสามสวาหา พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอข้าพเจ้าถึง ซึ่งการปฏิบัติธรรมโดยปกติ พระวัชรปาณีโพธิสัตว์เจ้า พระผู้ถือวัชรสายฟ้า พระโพธิสัตว์ผู้เป็นผู้พิทักษ์พระธรรมและช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นจากอวิชชาและอุปสรรคทั้งหลาย โดยเฉพาะอุปสรรคทางจิตใจและวิญญาณ ทรงเป็นสัญญาแห่งพลังและความกล้าหาญแห่งพุทธะ พระตถาคตทั้งห้า ในการปราบปรามความชั่วร้ายมักปรากฏในรูปเทพปางดุเพื่อปราบอสูร และสิ่งที่ขัดขวางธรรมทรงถือวัชระในมือขวารูปจะแสดงเป็นไฟลุกโดยรอบแทนพลังแห่งการทำลายกิเลส ทรงสอนเรื่องความกล้าหาญอันเป็นพลังภายในและความเพียรความพยายามไม่ย่อท้อ ปฏิบัติเพื่อทำลายอวิชชาและความกลัว โดยการใช้ปัญญาอันเหมือนวัชระฟาดฟันความหลงและความไม่รู้เพื่อมุ่งสู่ความรู้แจ้ง ผู้ภาวนาถึงพระองค์จะได้รับการคุ้มครองจากวิญญาณร้ายพลังงานลบและอุปสรรคทั้งปวง บทสวด โอมวัชรปาณีหุมเพ พึงภาวนาและอธิษฐานด้วยกุศลนี้ขอข้าพเจ้าได้รับการปกป้องให้ได้ปฏิบัติธรรมโดยปกติ